สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้ก็ กินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆมา แซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บ ช่อง YouTube นะพี่น้องกินง่ายๆสไตล์บ้านนานะพี่น้อง ฝากพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ตำบักหุ่งซื้อพี่น้อง บ่ได้ตำเอง แซ่บ อืม แซ่บครับ ช่องเด้อพี่น้องช่องแสดงความคิดเห็นได้แล้ว หลังจากถูกปิดกั้นโดนนะพี่น้อง ถ้าเขาเฮ็ดผิดกฎจังซี่เนาะพี่น้อง เขาก็สิระงับ บ่ให้เราแสดงความคิดเห็นได้ หมายถึงว่าคนที่เขามาเบิ่งเนาะพี่น้อง คนที่เขามาเบิ่งก็แสดงความคิดเห็นบ่ได้ แซ่บคักพี่น้อง อืม มื้อนี้เป็น ข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง นี่เป็นข้าวเจ้า แซ่บ มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้ว หายไปโดนพี่น้อง หายไปโดน กับผู้ใดอยากให้ข่อยเฮ็ดคลิปหยังก็ให้แสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะพี่น้อง อยากเบิ่งแขบ่ ผู้ใดอยากเบิ่งแขพี่น้อง ข่อยสิพาไปฟาร์มแข ใครอยากเบิ่งแสดงความคิดเห็นเข้ามาพี่น้องอยากเบิ่งแขบ่ อืมแซ่บครับ แซ่บพี่น้อง มากินนำกัน ตำบักหุ่งนี่ ต้องกินผักหลายๆพี่น้อง ผักต้องหลายๆ ยามตำเองต้องตำเผ็ดๆพี่น้อง แซ่บเลย ตำบักหุ่งนี่หั้น บ่เผ็ดมันบ่แซ่บ อืม ช่วงนี้มันก็ออกไปไสมาไสยากเนาะพี่น้อง มันก็เลยได้ถ่ายแต่อยู่ใน หม้องเก่าในเคหสถานของเจ้าของ คันสิออกไปก็ออกไปไกลบ่ได้ ออกไปนอกพื้นที่บ่ได้พี่น้อง มาดาม <coughs> มาดามกิบเนาะ ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นแสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะ มาแซ่บๆนำกัน มาดาม คนบ้านไกล คนไกลบ้าน <laughs> นี่พี่น้อง ช่องห่างหายไปโดนเนาะพี่น้อง คนติดตาม อยากให้มันถึงหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ซอยๆกันดันนี่เด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดโดน คนเข้ามาเบิ่งมันก็ มันก็เลยน้อยเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย ก็สิพยายามเนาะพี่น้อง มันก็โควิดเนาะ ออกไปไทยทำอิหยังก็ยาก แซ่บพี่น้อง กินไปได้ก็แซ่บตำบักหุ่งอ่ะ แซ่บครับพี่น้อง เผ็ดหน่อไม้เหรอพี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดอยู่แล้ว กินหน่อไม้เข้าไป เผ็ดเติมอีกพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เนี่ย กินไปได้ก็แซ่บ ตำบักหุ่งพี่น้องกินไปได้ก็แซ่บ บางเทื่อเฮ็ดคลิปก็ บ่ได้ตัดต่อเด้พี่น้องข้อยเอาลงเลย เอาลงเลยเพราะว่า <coughs> มันบ่ได้ตัดอยู่ในคอมแหมพี่น้องมันตัดในโทรศัพท์ วันนี้เวลามาเอาลงก็ ภาพมันบ่เป็น เอช ดี นะพี่น้องภาพมันสิแตกจักหน่อยมันอาจจะบ่ชัดหลายข้อยก็เลยเอาลงเลยคันภาพต้นฉบับนี่มันก็บ่แตกเนาะ หรือผู้ใดมีความคิดเห็นอิหยังแนะนำ การตัดต่อตัดหยังมา บอกข้อยนะพี่น้อง ข้อยบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้องเฮ็ดบ่ค่อยเป็น ตัดในโทรศัพท์ก็ได้อยู่พี่น้อง แต่มันสู้คอมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เว้ากันสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้ลาพี่น้องแล้วเด้บัดนี้เนี่ยแซ่บๆนำกัน เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนี่ย <coughs> แซ่บๆนำกันเนาะพี่น้อง จังใดก็ฝากติดตามช่องกินง่ายๆสไตล์บ้านนาเด้อพี่น้อง ไปหาเฮ็ดแนวใหม่ก่อนพี่น้องวันนี้นะ ไปไปไปพี่น้องไปไปสวัสดีพี่น้อง